เวลา 20:03 น.วานนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าส่วนราชการต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโฉนดที่ดินในพระปรมาภิไธยซึ่งมีที่ตั้งในกรุงเทพมหานครและในส่วนภูมิภาคเพื่อใช้ประโยชน์เป็นสถานที่ทำงานสถานศึกษาและเพื่อเป็นประโยชน์ในทางราชการตลอดไปดังนี้
พลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดา
พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเข้าเฝ้าพระปรมาภิไธยแก่กรมป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัย เนื้อที่ 14 ไร่
14 ไร่ 1 งาน
2 ตารางวา
72.7 ตารางวาเขตดุสิตกรุงเทพมหานครเพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและโฉนดที่ดินเนื้อที่
และงบส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนื้อที่ 9 ไร่ 3 งาน 92 ตารางวา
9 ไร่ 3 งาน 92.3 ตารางวา เขตดุสิตกรุงเทพมหานครเพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
นายณัฐพลทีพสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพระปรมาภิไธยแก่โรงเรียน เนื้อที่ 10 ไร่ 2 งาน 65 ตารางวา
นายณัฐพล ทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่
และโรงเรียนราชวินิตมัธยมเนื้อที่ 6 ไร่ 2 งาน 72 ตารางวา
10 ไร่ 2 งาน 65.7 ตารางวา เขตดุสิตกรุงเทพมหานครเพื่อใช้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนราชวินิตและโฉนดที่ดินเนื้อที่
พันเอกณรงค์พันธ์
6 ไร่
ไทยแก่
3 งาน 22 ตารางวา เขตดุสิตกรุงเทพมหานครเพื่อใช้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนราชวินิตมัธยม
1,059 ไร่ 1 งาน 36 ตารางวา และจังหวัดชลบุรีเนื้อที่ 493ไร่ 1 งาน
พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่
73 ตารางวา
1,059 ไร่ 1 งาน
พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข
36.7 ตารางวา ตั้งอยู่ในจังหวัดปทุมธานีและเนื้อที่
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าเฝ้าทูลละออง พระบาทโรงเรียน
493 ไร่ 1 งาน 63 ตารางวา
ค่ายนเรศวร ชลบุรี
ตั้งอยู่ในจังหวัดชลบุรีเพื่อประโยชน์ในทางราชการของกองทัพบก
เนื้อที่ 185ไร่ 1งาน 85 ตารางวา
พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่
พันตำรวจโทวิชิตปักษาผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทค่ายพระราม
185 ไร่ 1 งาน 85.2ตารางวา อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน
จังหวัดเพชรบุรี เนื้อที่ 275ไร่ 2 งาน 51 ตารางวา
ค่ายนเรศวรจังหวัดเพชรบุรี พลตำรวจโทวิชิตปักษาผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่ 275 ไร่ 3 งาน 57.2 ตารางวาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนค่ายพระราม 6 พระราชนิเวศมฤคทายวันจังหวัดเพชรบุรีเพิ่มเติมจากที่ได้พระราชทานเมื่อปี 2560 พลตรีประยุอุ่นอบผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 15 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโฉนดที่ดิน
นายทัศพล
เนื้อที่ 173 ไร่ 40.8 ตารางวา อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี เพื่อประโยชน์ในทางราชการของมณฑลทหารบกที่ 15 พระรามราชนิเวศ วังบ้านปืน จังหวัดเพชรบุรี เพิ่มเติมจากที่ได้พระราชทานเมื่อปี 2560 นายภัคพงษ์ทวิพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี
พระบาทไทยแก่จังหวัด เนื้อที่ 25 ไร่ 84 ตารางวา
เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่ 25 ไร่ 84 ตารางวา บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
เฝ้า
อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรีเพื่อประโยชน์ในทางราชการของจังหวัดเพชรบุรี
รับประทานโฉนดที่ดินในพระ แก่ เนื้อที่60 ไร่
รองศาสตราจารย์ชุติการศรีวิบูลย์รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานโฉนดที่ดิน เนื้อที่ 60 ไร่ 1 งาน 80 ตารางวา เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร เพื่อใช้เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา
เนื้อที่37
รองศาสตราจารย์สิโรจน์ผลพันทิน อธิการบดีมหาวิทยาลัยสวนดุสิต เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานโฉนดที่ดิน เนื้อที่ 37 ไร่ 1 งาน 10 ตารางวา เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร เพื่อใช้เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยสวนดุสิต อันหนึ่ง เมื่อปี 2560 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานโฉนดที่ดินในพระปรมาภิไธยแก่ส่วนราชการต่างๆไปแล้ว เพื่อใช้ประโยชน์เป็นสถานที่ทำงาน และเพื่อเป็นประโยชน์ในทางราชการอาทิ กองทัพบกรับพระราชทานโฉนดที่ดินเขตวังทองหลาง กรุงเทพมหานคร เนื้อที่ 79 ไร่ 2 งาน 60.9 ตารางวา เพื่อใช้เป็นสถานที่ก่อสร้างอาคารโครงการพิพิธภัณฑ์ไม้มีค่าของแผ่นดิน และโฉนดที่ดินวังปารุษเขตดุสิต กรุงเทพมหานคร เนื้อที่ 4 ไร่ 3 งาน 1.5 ตารางวา เพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกองบัญชาการกองพลที่ 1 รักษาพระองค์สำนักข่าวกรองแห่งชาติรับพระราชทานโฉนดที่ดินวังปารุษเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร เนื้อที่ 9 ไร่ 26.5 ตารางวา เพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของสำนักข่าวกรองแห่งชาติกองบัญชาการตำรวจนครบาลรับพระราชทานโฉนดที่ดินวังปารุษเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร เนื้อที่ 19 ไร่ 2 งาน 52 ตารางวา เพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกองบัญชาการตำรวจนครบาล กองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 15 รับพระราชทานโฉนดที่ดิน พระรามราชนิเวศ วังบ้านปืน อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี เนื้อที่ 21 ไร่ 1 งาน 48.5 ตารางวา เพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 15 และพิพิธภัณฑ์ทางประวัติศาสตร์ของชาติ และศิลปะ จังหวัดเพชรบุรี สำนักงานตำรวจแห่งชาติรับพระราชทานโฉนดที่ดินค่ายนเรศวร อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เนื้อที่ 584 ไร่ 2 งาน 99.5 ตารางวา เพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนรับพระราชทานโฉนดที่ดินค่ายพระราม 6 พระราชนิเวศมฤคทายวัน อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เนื้อที่ 144 ไร่ 24.2 ตารางวา เพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน และพิพิธภัณฑ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว กระทรวงมหาดไทยรับพระราชทานโฉนดที่ดินพระราชวังสนามจันทร์ อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม เนื้อที่ 148 ไร่ 2 งาน 88.8 ตารางวา เพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกระทรวงมหาดไทย และพิพิธภัณฑ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรับพระราชทานโฉนดที่ดินคลอง 6 อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี เนื้อที่ 300 ไร่ เพื่อใช้เป็นสถานที่ก่อสร้างสวนสัตว์แห่งใหม่ และสถานที่ทำงานขององค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ โรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยรับพระราชทานโฉนดที่ดิน ตำบลปทุมวัน อำเภอสามเพ็ง กรุงเทพมหานคร เนื้อที่ 67 ไร่ 67 ตารางวา เพื่อใช้ประโยชน์ในกิจการของโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทตามลำดับดังนี้ ศาสตราจารย์กิติคุณนายแพทย์พิรม กมลรัตนกุล นายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญานิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ศาสตราจารย์กิติคุณนายแพทย์สุทธิพรจิตมิตรภาพ นายกสภามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์และคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์สาขาวิชาวิทยาการสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว